Ho, ho! Merry Christmas!
เด็กคนนี้เป็นเด็กดีหรือเปล่านะ เป็นเด็กดีนี่
แผ่นดิน แผ่นดิน เฮ้ย แผ่นดินดูนี่ดิ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ
เอาไข่
ของขวัญเหรอ ใครเอามาวางไว้อ่ะ รู้เปล่า บอกนะ ใครเอามาให้
ซานตาคลอส
แซนตาคลอสเราไปเปิดดูกันนะ โอเค
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเหรอ
แค่น้องใครอยากดู
เย่แผ่นดินลองแกะเลย มาช่วยกันแกะแกะตรงนี้ ใช่ อะไร ฉีกเลย โอ้โห ฉีกอีก เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยตักก้อนหิน
อุ้ย อุ้ยตักก้อนหินเนาะ เดี๋ยวเรามาทุบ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 หาก้อนหินกันนะ หนึ่งดิ โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ มีค้อนด้วยเหรอ ว้าว หุย แว่นขยาย
มีแว่นขยาย
อันนี้คือ wooden mallet แว่นขยาย
แว่นขยาย
magnifying
ไม่ไฟ
glass
และ
โอเค ทีนี้เรามาดูอันนี้นะ อันนี้เรียกว่า sandbox
แผ่นบล็อก
โอเค แล้วแผ่นดินก็ทุบหาเลยว่ามีก้อนหินไหม ใช่ ระวังมือ เอามือลงมาหน่อย เริ่ม ทุบ
เอาเลย เจอหรือเปล่า
อุ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว เฮ้ย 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 แผ่นดินดูนี่ดิ เนี่ย เอาแว่นขยายมาส่องเร็ว
ไหนตรงไหน ไหน
ตรงเนี้ยมีปะ ตรงเนี้ย เห็นไหมไหนลองเอาแว่นขยายส่องนี้เร็วเร็ว เฮ้ย
นี่ไง
นี่ มาแล้ว อุ้ย แผ่นดินเจออีกแล้ว นี่ไงสีอะไรแผ่นดินหยิบออกไปเร็ว ไหน
เดี๋ยว
ลองส่องดูครับ สีอะไร สีม่วง ภาษาอังกฤษว่า purple โอเค ไหนเอาไป
สีเขียว
อุ้ย มีสีเขียวด้วย
สีม่วงอีกแล้วเนี่ย
สีม่วงอีกแล้วเนี่ยแผ่นดิน สีอะไร
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้ว
สีน้ำตาล ไหนลองดูก่อนไหนลองดูสีอะไร
มา
เห็นใครปะ
เห็นมาด้วย
เห็นกันหมดแล้วแล้วเมื่อกี้แผ่นดินโยนไปไหนแล้ววะ
ไป ดูกัน
โอ้ไปดูกันเหรอไหน อุ้ยตรงนี้เหรอ โอ้สีอะไรอันนั้นน่ะ อุ้ย ตรงนี้เหรอ มีไหนอีก อุ้ยนี่ไง มีกี่เมตรอ่ะอันนี้ นี่ อ่ะหนึ่งใส่กระป๋องเลยอันเนี้ย
สอง
สอง เนี่ย สองแล้วเลย สาม
สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เฮ้ยเม็ดสุดท้าย10อะไร
11
11กูจ้ามาล้างน้ำกันก่อนนะ ตึงตึง ตึง
จม
โอ้แผ่นดินนี้ก้อนหินเขาเรียกว่าก้อนหินจมหรือลอยครับ
จม
จมว้าวอุ้ยมีหลายสีมากเลย ก้อนหินไปไว้ในอ่างปลากัน ไป
โอ้ ไปซื้อป๊าป้า
เอาไปใส่ในบ่อปลาจุ๋ม ก้อนหินมันจมไปแล้ว
ในคริสต์มาสครับ บ๊ายบาย
Ho, ho, ho! Merry Christmas!